เชนประโยชคาวจรทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็ขอปรารบเรื่องอนาปานุสติกรรมฐานต่อไปสำหรับการเจริญพระกรรมฐานท่านจะจับกรรมฐานกองใดกองหนึ่งก็ตามเช่นอนาปานสติกรรมฐาน และโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งการปฏิบัติเราก็มักจะปฏิบัติควบกับพุทธานุสติกรรมฐานการทำอย่างนี้ไม่ใช่ของผิดเป็นของถูกเขาเป็นพระอรหันต์กันมามากแล้วก็ขอเตือนว่าท่านจะใช้กรรมฐานกองใดกองหนึ่งก็ตาม ยงใช้กองนั้นให้ถึงอรหัตผลในเมื่อเราเริ่มทำสมถะกองใดยงใช้สมถะกองนั้นให้ถึงอรหัตผลคือว่าไม่ต้องไปเที่ยววิ่งไปหาที่โน่นวิ่งไปหาที่นี่ไอความดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่จิตของเรา ทราบไว้แต่เพียงเท่านี้การพลังพลาดที่ผ่านมาแล้วจงถือว่าเป็นครูคำว่าพลังพลาดในที่นี้เพราะว่าเราใช้เวลามากแต่ถ้าว่าผลแห่งการปฏิบัติมีผลน้อยที่เป็นอย่างนี้เพราะขาดความเข้มแข็งของจิต ถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านเขาถือว่าไม่เอาจริงเอาจังสักแต่ว่าทำสักแต่ว่าศึกษามีความเมาในตนมีความเมาในจิตเมาในราคะเมาในโลภะเมาในความโลภเมาในความโกรธเมาในความหลง ็เพราะว่าเมาจึงไม่สามารถจะทำจิตให้เบาบางจากกิเลสได้เหตี่ม,มาอย่างเดียวก็คือขาดความเอาจริงเอาจังจรณะสิบห้าฟังแล้วไม่ปฏิบัติบรรมีสิบฟังแล้วไม่สนใจอีทิมบาทสีฟังแล้วก็วางไว้ เรม,มีหันสี่ฟังแลว้วก็ทิ้งไปที่เราไม่สามารถจะก้าวเข้าไปสู่ระดับของความดีได้เพราะว่าขาดคุณธรรมประเภทนี้ยิ่นั้นได้ว่าการขาดคุณธรรมประเภทนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถือว่าพวกเราเป็นอภัพพระบุคคลเป็นบุคคลที่เอาดีไม่ได้ พระพุทธเจ้าสอนไม่ได้แต่ทั้งนี้ก็ยังไม่สายเกินไป <c oughs> คําว่าอาภัพพระบุคคลนั้นหมายความว่าบุคคลที่ไม่เอาจริงเอาจังเราก็กลับเสียใหม่ได้กลับเป็นคนจริงคนจังเสียการเจริญเพระกรรมฐานถึงขั้นอรหัตตผลไม่ใช่ของยาก เพราะไม่มีการลงทุนเราลงแต่กําลังใจอย่างเดียวดังนั้นถ้ากําลังใจเข้มแข็งก็หมดเรื่องกันไม่มีอะไรหนักสำหรับท่านที่มีอรมใจเข้มแข็งและก็เป็นคนมีความฉลาดฉลาดในที่นี้ต้องหลีกจากกิเลส ยองอย่าเอากิเลสมาฉลาดจำพุทธภาสิติวา่าอัตนาโจทยัตตานางังยงเตือนตนด้วยตนเองกล่าวโทษโจย์ความผิดอย่าไปโยนความผิดอย่าไปโยนโทษให้ไปอยู่กับใครถ้าความเร่าร้อนในใจเกิดขึ้นกับเราเราต้องแสวงหาความผิดของตนเอง กลเราโทษโจทย์ตนเองไว้เสมอถ้าเราไม่เร็วไม่มีความเร่าร้อนถ้าหาความเร็วในชาตินี้ไม่ได้ก็ต้องไปค้นคว้าหาความเร็วในชาติต่อๆกันมา <c oughs> ในเมื่อเราพบหรือไม่พบเราก็ในที่สุดเราก็ยกประโยชน์ให้แก่ขันห้าเพราะว่าเรามีขันห้าเราจะมีความเร่าร้อน ถ้าเราไม่มีขันห้าเราไม่ติดอยู่ในขันห้าคือขันห้าของเราเราไม่ติดในขันห้าเขางคนอื่นเราไม่ติดในทรัพย์สินนั่นหลายทั้งหมดในโลกเราจะมีทุกข์มาจากที่ไหนผนที่สุดเราก็ไม่ยกโทษให้กับใจของเราว่าใจเรามันเลวใจเราชอบเกาะสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ไม่เป็นสาระ ถ้ากำลังใจของท่านท,านทรงได้แบบนี้ความเป็นอรหันต์เป็นของไม่ยากและใช้เวลาไม่นานกำลังใจของท่านต้องดูตัวอย่างเมื่อสมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงประทรับอยู่ที่กองไม้ศรีมาโพเตคราวนั้นองค์สมเด็จพระพรุทธกวนทรงตั้ง,งอดีฐานจิต ว่าเลือดจะเนื้อของเราจะเหือดแห้งลงไปก็ตามทีชีวิตตินซีของเราจะสลายไปก็ตามถ้าเราไม่สำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณเทียงใดเราจะไม่ยอมลุกจากที่นี้ความจริงน้ำประเทศไทยเขาองค์สมเด็จพระจนาสีตอนนี้ท่านต้องจําแล้วก็ทำตามด้วย อย่าทำตนเป็นภภอภัพพระบุคคลสำหรับอนาปานุสติกรรมฐานเราเริ่มทำใหม่ๆรู้สึกว่าอยากเป็นของยากไปนิดหนึ่งคำว่ายากก็คือกำลังใจของเรายัางเข้มแข็งไม่พอความจริงงานที่ผ่านมาสำหรับผม ผมมีความเข้าใจถึงความยากความลำบากในการเจริญพระกรรมฐานในเบื้องตน้นแต่ด้าวาความยากความลำบากของผมดูมันว่ามันจะมีอยู่สามวันเท่านั้นในความรู้สึกในด้านของสมถะภาวนาเขาได้โปรดอย่าคิดว่าผมเป็นพระหันภายในสาวันนับแต่บท แล้วก็จงอย่าคิดว่าผมเป็นพระรหันต์เช่แล้วถ้อยคำใดๆที่เป็นคำสอนคำสอนขอยถือว,ว่าเป็นคำสอนที่มาจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าแล้วเราก็มาที่บายสู่กันฟังแล้ขอทุกท่านจงอย่าหลงตัวว่าเป็นผู้ทรงสานเป็นพระอริยเจา้า ความเป็นพระอเรียเจ้าไม่ต้องประกาศเห็นหน้าปับรู้จักดินชื่อก็รู้ว่าเป็นพระอเรียเจ้าหากว่าท่านยังไม่เป็นแล้วก็หลงว่าเป็นนี่มันจะสวยไม่ต้องประกาศเขาความดีอยู่ที่เราเราไม่ได้บวชเพื่อการบูชาของชาวบ้านเราบวชเพื่อวความเพื่อความดับไม่มีเชือ้อ มาพูดกันทั้งด้านอน,นาปานสติกามฐานที่มันมีความหนักอยู่หน่อยนั่นก็คือในตอนต้นที่เราเริ่มปฏิบัติอาศัยที่ใจของเรามันหยาบมากอ่อนอาศัยที่อารมณ์ของเรามันหยาบมากอ่อนอาศัยที่เราไม,ม,ม่ได้ใช้สติสัมชัญญะควบคุงกำลังใจ อารมณ์ใจมันเชื่องกับความคิดที่ไม่มีขอบเขตตอนนี้ในเมื่อองค์สมเด็จพระบรม,มโลกประเช์แนะนำให้เราใช้อนาปานสติกรรมฐานก็เพื่อเป็นการป้องกันแระยับยัง้งหรือว่าประหัตประหารอารมณ์พุ่งสร้างของจิตฉะนั้นต่อไปท่านจะเจริญสมถะกองไหนก็ตาม จะเจริญภาวนากองไหนก็ตามหรือหรือว,ว่าจะเจริญมิปัสนากองใดก็ตามเป็นอันว่าส่วนนันนันกรรมฐานกองนันนันจะเว้นอนาปานุสติกรรมฐานไม่ได้อันดับแรกขอให้ทุกท่านทำอนาปานุสติกรรมฐานให้เข้าถึงฌานสี่เอากันจริงกันจัง อยาสักแต่ว่าทำความกลุ่มมันจะเกิดขึ้นนิดหน่อยเพราะว่าใหม่ๆเราจะควบคุมกำลังใจให้มันทรงอยู่ใจมันก็คงจะแยกไปโน่นแยกไปนี่คิดโน่นคิดนี่คิดปนเปลี่ยนเรียกว่านอกรีนอกรอยอย่างนี้อย่าเพิ่งตกใจว่าเราจะไม่ดีถ้าบางเอื่น เราทำกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกควบอนุพุทธานุสติกรมฐานไปได้สักนาทีสองนาทีจิตนี้ไม่เกิดอารมณ์พราแล้วต่อมารู้มีความรู้สึกตัวโอนอนี่ใจเราออกโนลอกต่างไปซะแล้วหรือเราก็ดึงอารมณ์เข้ามา ดึงอารมณ์เข้ามาจับอนาปานุสติกรรมธานให้เป็นปกติกับพุทธานุสติกรรมธานควบคู่กันปป๊นเดียวหนึ่งมันก็ไปมันไปเรารู้ตัวเราก็จับมันมาใหม่การทำอย่างนี้จงอย่าทำแต่เฉพาะเวลาที่ได้ยินคำสอนจงใช้เวลาของท่านตลอดวัน ที่ทำงานอยู่พูดอยู่กินอยู่ขี้อยู่เยี่ยวอยู่เดินอยู่นอนอยู่ยืนอยู่ใช้เวลาเป็นปกติคำว่าเวลาเป็นปกติจะถามว่าเวลาพูดรู้ลมให้ใจเข้าออกได้หรือเวลาพูดนั้นจริงๆเราจะขาดจะเพาะภาวนาเท่านั้น าการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกเป็นของไม่ยากเพราะอะไรจรึงว่าไม่ยากถ้าหากว่าเรารู้ไปด้วยมันเป็นของไม่ยากมันไม่ได้ห้ามปากของเราพูดเวลาทํางานจะรู้ลมให้ใจเข้าไปออกเข้าออกไปด้วยมันก็ไม่ได้ห้ามมือเราทํา เวลาเราจะเดินไปไหนเราจะรู้ลมให้ใจเขาออกมันก็ไม่ได้ห้ามเดินเป็นอันว่าลมให้ใจเขา้าใจออกแล้วก็ลืมบ้างไม่ลืมบ้างเป็นของธรรมดาแต่ถ้าว่าท่านทั้งหลายมีความเข้มแข็งของจิตตั้งหน้าตั้งตาฝึกฝนจริง อาการของอารมณนาปานุสติกรรมฐานจะรู้สึกว่าไม่ยากแต่ถ้าว่าเวลาที่ท่านทั้งหลายจะฝึกไปผมขอแนะนำว่าควรจะตั้งเวลาทรงฌานไว้ด้วย เพื่อประโยชน์ในขณะที่จิตของท่านเข้าถึงฌานเดิมนาฏพุทธานุสติกรรมฐานหรือว่าอนาปานุสติกรรมฐานในตอนนี้ผมยาพูดเฉพาะอารมณ์ก็นาปานุสติกรรมฐานแต่ถ้าเวลาที่ท่านว่างจากความพูดพูดคุย เวลาที่พอที่ภาวนาได้ให้ใจเข้านึกว่าพุทธใ,ใจออกนึกว่าโทไปด้วยไม่ใช่ของแปลกเป็นของดีถ้าภาวนาไม่ได้ปากมันต้องพูดใจม่นต้องคิดอย่างอื่นก็ใช้แต่อนาปานุสติกรรมฐานอนาปานุสติกรมฐานจะทำให้ท่านสบายใจมีความสุข จงอย่าลืมว่าวันทั้งวันผมไม่ได้บอกให้ท่านไปคิดเรื่องอื่นให้คิดถึงอนาปานุสติกรรมฐานหากว่าจะมีคำถามเข้ามาว่าถ้าจะทำงานถ้ากกำหนดรู้อนาปานุสติกรรมฐานขึ้นลมให้ใจเขาออกงานม่เสียเลย ผมก็ทอตอบว่างานที่ท่านทํามันจะเป็นงานที่ดีที่สุดเพราะว่าอนาปาลุสติกรรมทานเป็นอารมณ์ละเอียดเป็นอารมณ์ทรงสติสมัชัญญะขณะที่เราจะคิดงานก็วางอนาปาลุสติกรรมฐานสักครู่หนึ่งใช้การคิดพิจรารณา แต่ความจริงคนที่เาขาคล่องแล้วเขาไม่ทิ้งอานาปานุสติกรรมทาทัน <c oughs> เพราะว่าขณะที่จับอาณาปาอยู่ใช้ขนาดต่ำๆแค่วปจารสมาธิ <c oughs> ตอนนั้นอารมณ์จิตมันเป็นทิพย์เมื่ออารมณ์จิตเป็นทิพย์ปัญญามันก็เกิดในเมื่อปัญญาเกิดงานที่ท่านอยากทำมันจะมีอะไรยาก ขอจงพยายามทำกันให้จริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อกี้นี้พูดว่าเวลาที่จะเริญไปขอท่านนันหลตั้งเวลากำลังชานไว้ด้วยนั่นก็คือหาเวลาตั้งไว้ด้วยการนับก็ดีให้ใจให้ใจเข้าให้ใจออกนับเป็นหนึ่งให้ใจเข้าให้ใจออกนับเป็นสองจะนับไปเลยก็ได้ ถึงสิบเนี่ยตั้งจิตไว้ว่าตั้งแต่หนึ่งถึงสิบนี่จะไม,ม่ยอมให้จิตของเราแลบไปสัวอารมณ์อื่นถ้ามันไปสูวอารมณ์อื่นเมื่อไรเราจะตั้งต้นใหม่ทันทีแลวหากว่าถ้าถึงสิบแล้วจิตของเรายังดีมีความสุขเราก็ยังไม่เลิกตั้งต่อไปอีกสิบ เมื่อถึงสิบได้ยังไม่ยังดีอยู่เราก็ยังไม่เลิกต่อไปอีกสิในระยะใหม่ๆแค่สิบต้นมันก็ไม่สามารถจะควบคุมได้แต่ก็ต้องเราก็ต้องนำน้ำใจข้ององค์สมเด็จไปจอมไตรมาใช้ว่าแค่สิบต้นจิตยังสั้นอยู่สมเด็จพระบรมครูทรงดำริว่า เลือดและเนื้ขอของเราจะเหือดแห้งไปก็ตามทีชีวิตียนสีจะตายก็ตามถ้าเราไม่สำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณเพียงใดเราจะไม่ลุกจากที่นี้เราก็จงคิดว่าท่านหนึ่งทังสิบนี้เอาดีไม่ได้จะให้มันตายไปเสียเลยจิตพรานนิดเริมตั้งต้นใหม่รักษารมใจให้เข้าถึงสิบ อย่างนี้เป็นจุดหนึ่งแต่เมื่อนานๆานานไปถึงครึ่งเดือนแล้วถ้าว่ายัางท่านยังทำแค่สิบผมก็ถือว่าเร็วเกินไปเรืำหรับผ้ากาสาวพัดหรือว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทชายและหญิงที่อยู่ในเขตนี้เมื่อถึงเวลาสิบห้าวันผ่านไปท่านนั้นหลายอย่างรักษาอมณ์ทั้งสิบก็คิดว่าไม่ควรจะอยู่ในที่นี้ มันเรวเกินไปสำหรับเขตของพระพุทธศาสนาทั้งนี้เพราะอะไรเพราะผมทำมาก่อนผมรู้อย่ามาอ้างเหตุอ้างผลใดๆทั้งหมดการอ้างเหตุห้างบ้างผลกับบุคคลที่ผ่านมาแล้วมันไม่เกิดประโยชน์ทำไมแค่นับหนึ่งถึงสิบมันเป็นเวลาวนิดเดียว ที่เขาใช้กันกว่าจะถึงเจวันนินนับหนึ่งเป็นร้อแล้วบางที่ส0งร0อจิตมันอย่างสบายทำให้มันคล่องถ้าเราทำกันทั้งวันไอความยุ่งของจิตมันไม่มีความโลภมันก็ไม่เกิดความรักในรมต่างๆก็ไม่เกิดความโกรธความพยายมบาทมันก็ไม่เกิด ความหลงมันก็ไม่เกิดมันจะเกิดมายังไงเพราะจิตมีสภาพรับอารมณ์อารมณ์เดียวในเมื่อจิตมารับอารมณ์ที่เป็นกุศลทรงสติสมัมปชัญญะด้วยอนาปานุสติกรรมฐานนี่อะไรมันจะเข้ามาอีกที่มันเข้ามาได้เพราะว่าพวกท่าน,นหลายมีหน้าที่แต่เพียงฟัง ดีไม่ดีกำลังสอนี่อย่างนี้ก็ไม่ฟังไปฟังวิทยุเสียบ้างไปนั่งคุยกันเสียบ้างไปทำงานกันเสียบ้างนั่น,นแสดงถึงความเร็วอย่างหนักของพวกท่านจริงไม่ได้ดีอันนี้ผมขอพูดแต่เฉพาะคนที่ไม่สนใจสำหรับท่านที่ดีก็มีอยู่มากที่สามารถปราบปรามอารมณ์ร้ายที่มีอยู่ในจิต ความหยาบในจิตหมดไปหรือ้วยความละเอียดคนที่มีความหยาบในจิตหมดไปหรือแต่กองทาที่ละเอียดจะดูว่าเขามีคอยความขายันขันแข็งในการงานจิตใจเขาไม่ได้ฟุง้งเ่้นไปในด้านโลกียธรรมมีความมุ่งมั่นโดยเฉพาะว่างานที่ทํานี่มันเป็นอามิสบูชา และการตั้งใจปฏิบัติงานโดยไม่คิดสิ่งจ้างรางวัลมันเป็นปฏิบัติบูชาเป็นจาคานุสติกรรมทานเนื้อที่เราเรียกว่าพุทธทางชีวิตต่างยาวนิพพานนังนเรียกว่าการถวายชีวิตแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดจนกว่าจะเข้าอนิพพานเป็นอย่างนี้ ที่พูดอย่างนี้จะถือว่าไปยกยอปอปั้นหลอกใช้คนก็ดูน้ำใจของเขาว่าก็ททำงานเนี่ยก็ทำเพื่อตัวหรือว่าเขาทำเพื่อพระพุทธศาสนาเขาไม่เคยได้รับฟังว่าจะจ้างเท่าไรให้รางวัลเท่าไรเขาก็ทำกันด้วยความเต็มใจ การทําอย่างนี้เป็นพุทธบูชาคือเป็นปฏิบัติบูชาตรวในพระพุทธเจา้าพระธรรมในทรัพย์สิงพระองค์สมเด็จตัสัมมาสัมพุทธเจา้าในเขาทํากันอย่างนี้ผมก็ทํามาอย่างนี้ไม่เห็นว่างานทําลายเพระกรรมทานเวลาหยิบงานขึ้นมาจิตใจก็ตั้งหน้าโดยเฉพาะในการงานที่เราทํา สำหรับพระที่รักษาสมบัติของพระพุทธศาสนามีการผัดเวียนเปลี่ยนกันนี่เป็นพุทธทางชีวิตต่างจริงธรรมังชีวิตต่างสังขังชีวิตต่างจริงเหมือนกันด้วยยอมฟรีความสุขส่วนตัวเอามารักษาทรัพย์สินของพระศาสนาเวลาท่านเดินไปเดินมาแล้วก็ใช้การเดินเป็นเขตของการจงกรม อย่าปล่อยให้ใจมันเสียเวลาเวลานั่งอยู่ก็จับอนาปานุสติกรรมฐานเป็นปกติความจริงงานประเภทนี้ได้กำไรมากหนึ่งรักษาทรัพย์สินของพระพุทธศาสนาใยการแสดงความกตัญญูในอ,องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ้องใช้โอกาสใช้สมถาภาวนาและวิปัสนาภาวนาไปด้วยช่วยกำลังใจให้มีความสุขเข้าถึงอารมณ์ฌานเป็นอนุวาสสำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำท่านไมน่วนที่จะใช้อนาปานุสติกรรมฐานกับพุทธานุสติกรรมฐานควบคู่กันไป แต่ว่าง,งานเฉพาะนี้เป็นงานเฉพาะอนาปาลุสติกรรมฐานคือจงพยายามใช้กำลังใจให้อยู่ในขอบเขตมีความเด็ดเดี่ยวที่ว่าทําไม่ได้ให้มันตายไปพระอระหันต์ทั้งหลายที่ท่านบรรลุมาขนท่านก็เป็นคนมีสิบนิ้วเหมือนเราสองมือสิบน,นิ้วมือละห้านิ้วมีอาการสามสองเหมือนเรา ถ้าดูตามประวัติของท่านแล้วเรากับท่านไม่ต่างกันอะไรนะักเว้นไว้แต่ว่าเรามีกำลังใจเท่าท่านหรือไม่เท่านั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลานอนก่อนยะนนอนจับลมให้ใจเขาออกเป็นปกติจนกว่าจะหลับไปให้มันหลับไปด้วยการลมให้ใจเขาออกเดินขึ้นมาใหม่ๆห จะลุกขึ้นมาหรือไม่ลุกก็ตามเวลาเช้ามืดใช้อารมณ์ใจให้มันถึงที่สุดทุกวันนี่ความจริงผมสอนมาแล้วนะเรื่องนี้นะเห็นบางท่านที่โผล่ะเป็นอันว่ารู้คงรู้ว่าท่านเหล่านั้นไม่ได้สนใจอะไรเป็นน่าเสียดายชีวิตของท่านที่ตายแล้วมันจะต้องลงนรก เราจะบำหมายกันเพื่อประโยชน์อะไรเห็นว่าพระพุทธศาสนาไม่ดีก็สึกไปวมันก็หมดเรื่องเธอไหว้ก็เหมือนกันเห็นว่าเขตพระศาสนาไม่ดีก็ออกไปเสีก็หมดเรื่องอย่ามาอยู่ให้เปลืองที่ของพระศาสนาเพื่อประโยชน์อะไรเพียงแค่รักษากำลังใจเท่านี้ยังถือว่าลำบาก มันก็ควรแล้วที่จะต้องเป็นลากโครงทำงานให้มันสบายตามอธิยาสัยของตนนี่การพูดอย่างนี้จะถือว่าด่าใครไม่ใช่เพราะต้องการให้ดีรักษากำลังใจและมันเสียอะไรบ้างเวลาเดินไปเป็น,นบัตเก้าวเท้าซ้ายให้ใจเข้าก้าวเท้าขวาให้ใจออก ทำมันไปจนกว่าจะบินาบาตจะกลับแค่นี้จิตมันก็ทรงฌานแบบสบายๆอย่าไปหาเวลาที่ไหนไอ้เรื่องที่ปรารบอะไรอย่างอื่นภายนอกจงรู้ตัวว่าเราบทมาเพื่อน,นิพพานัสะสัชิกริยายะเอตังกาสาวังคเอตวา เราอธิษฐานว่าขอรับผ้ากาสาวพัดเพื่อทำให้แจ้งเสียงพระนิพพานเช่นนั้นทางใดก็ตามที่เป็นปัจจัยของพระนิพพานเราต้องทำให้ได้เราต้องชนะใจจะลืมว่าวันเดียวสองวันมันไม่ชนะทําม,มันไปทุกวันมันต้องถึงคำว่าชนะคำว่าไม่ชนะไม่มีถ้าเรามีความพยายาม ชาวนาเนี่ยเขาไถนาได้ควายตูเดียวไถทันเดียวหน้าที่30-40ิไร่เขาทําได้เพราะว่าเขาใช้ลอยไถน้อยๆแต่ว่าไถบ่อยๆไม่ยอมหยุดข้อนี้มีประมาชั้นใดแม้แต่นาปานุสติกรรมฐานก็เช่นเดียวกันมันจะกลุ่มมันจยกลับแรกการใดก็ตามที เราถือว่ากิจนี้เป็นกิจที่เราจะต้องทำยอมตายมันซะสิถ้ามันทำไม่ได้ให้มันตายไปเดินไปเดินมาอย่าทิ้งอารมณ์นาปาดุสติเดินไปก็ใช้เท้าไปเชืงวัดก้าวไปข้าวซ้ายให้ใจออกก้าวไปขวาให้ใจเข้าเอามานอย่างเงี้ยเรื่อยๆไป อย่าไปนั่งในกุยนั่งคิดอะไรถ้าท่านทำกันอย่างนี้จริงๆผมให้เวลาอย่างเร็วที่สุดเพียงแค่เดือนเดียวอารมณ์ฌาญในนาปานุสติกรรมฐานเป็นของท่านสำหรับที่จิตใจของท่านหลไหลเข้าสู่อารมณ์ฌาญจะเป็นชานไหมก็ตามชาญก็ดีอุปจาระชาญก็ดี ใจของท่านนั้นหลายเหล่านั้นมีแต่ความเรียบร้อยของจิตมีอารมณ์แนบนิทในดน้แนบสนิทในด้านของกุศลน,นการจะทำการจะพูดการจะคิดของแต่ระบคุคคลเต็มไปด้วยอารมณ์ที่เยือกเย็นปราศจากเวรปราศจากภัยไม่เดือดร้อนใดกิจการงานใดๆที่มันจะเกิดกับเราหรือมันจะหมดไปจากสภาพของเรา เอราลัาสำหรับวันนี้ก็ขอเตือนกันไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันพรุ่งนี้จะได้พูดถึงอารมณ์ของฌานในขณะที่ท่านนันหลเอาจิตของท่านก้าวเข้าไปสู่ระดับอนาปานุสติกรรมฐานที่เป็นฌานและก็จะรื้ว่าจะเพราะอนาปานุสติกรรมฐานนี้ผมจะแนะนำท่านถึงอรหัตผล จะได้รทาบว่าคําสอนขอ,ององค์สมเด็จพระทศกคลแต่ละตอนที่เราปฏิบัติควรทําให้เข้าถึงอรหันต์ได้ทุกจุดอะไรต่อที่นี้ไปเขามันดาท่าน่ังหลายจงตั้งกายให้ตรงดํารงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัย จนกว่าที่ท่านจะเห็นว่าเวลานั้นเป็นการสมควรเพราะว่าผมไม่ให้เวลากับท่านให้ท่านทำตามอัตยาสัยของท่าน